ผัดผักบุ้งหมูสับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ แต่รสชาติเด็ดมากเลยค่ะ ใครที่ชอบทานผักบุ้งต้องลองเลยนะคะ ตั้งกระทะ เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วรอให้น้ำมันร้อนสักครู่ จากนั้นใส่พริกกับกระเทียมโขลกลงไป ผัดให้หอม กลิ่นพริกกับกระเทียมแบบนี้ จะทำให้ผัดผักบุ้งของเราอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ด สามารถลดพริกได้ หรือจะใช้กระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะคะ จากนั้นใส่หมูสับลงไป ผัดให้หมูเริ่มเปลี่ยนสี สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างผัดถ้าแห้งเกินไป ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยวทำให้ผัดผักบุ้งของเรามีรสเค็มและหอมค่ะ สุดท้ายใส่น้ำตาลนิดหน่อย ประมาณหนึ่งช้อนชา แค่พอตัดรสเค็มค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกกลมกล่อมเข้ากันดี จากนั้นลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ได้เวลาใส่พระเอกของเราแล้วค่ะ ผักบุ้งหั่นสดๆ สามร้อยกรัม ระหว่างนี้ให้ใช้ไฟแรง ผัดเร็วๆ ไม่เกินหนึ่งนาที ไม่อย่างนั้น ผักบุ้งจะสุกเกินไป และไม่กรอบอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่ากิน ตักใส่จานเสิร์ฟ พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเหาะไปเลยค่ะ